สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาแกงผักขี้เหล็ก ใส่หนังงัว ต้มน้ำ ตำบักพริกใส่ก่อน ที่ไปทางเลย บ่มีอันน้ำยานางไง แกงแบบ ใส่น้ำธรรมดาเลย เกลือ ผักขี้เหล็กนั้นเขาเจ้าต้มแล้วก็ปั้นมาแล้ว แต่เขาบ่ต้องต้ม แกง แกงเลย มีปลาร้านะเนี่ย โอ้ย แกะได้หรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ย อยากฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ปิดปลาแดก คือปิดแน่นเลย โอ้ย คือหอมแท้เลย หอมหุยหุย ปลาแดกใหญ่ คนก่อนจักหน่อย ใส่จักช้อนหนึ่ง มีของแท้บ่ สองช้อน แฮ่งใส่หลายแฮ่งนัวเด้อ ปลาแดกเด้อ น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ผงชูรสอยู่ไสเนาะ เอาแม่ ลืมใส่ตะไคร้ ลืมทุบตะไคร้ใส่ตัวนี้ อันนี้ผงชูรสหน่อยหนึ่ง แล้วเอาตะไคร้ใส่ก่อน สักสามหัว สามหัวเฮีย หอม หอมตะไคร้ คนจักหน่อยก่อน หอมปลาแดก ใส่ผักขี้เหล็กด้วยบัดนี้ สามก้อน สามก้อน สามปั้น ต้มผักขี้เหล็กจักหน่อยก่อนจ้ะบัดนี้ เดือดแล้วเราก็ใส่หนังมาทีนี้ เพราะว่ามันต้องได้ต้มใช้เวลาในการต้มโดน มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังบ่ซั้นมันสิบ่แซ่บ ใส่หนังเลย แฮ่งต้มโดนแฮ่งแซ่บเด้อนี่แกงผักขี้เหล็กนี่ แฮ่งอุ่นแฮ่งแซ่บ เพราะว่ามันสินัว ปิดฝา ฟดบัวๆ หอมขนาดเลย ใส่พริกก่อน ใส่ลูกโดด ลืมใส่ลูกโดด ชอบเผ็ดๆ ก็ใส่ลูกโดดลงไปเลย แกงโดนๆ เนี่ยจักหน่อยมันจั่งสิบ่อันนี้ขม จั่งสิบ่ขม หนังตอนใหญ่ๆ กินกับข้าวร้อนๆ มานะ หอมฟดบัวๆ ใส่ผักอีตู่เลย ใส่เลย ใส่ผักคุณตู่เลย เป็นอันเสร็จ เสร็จสิ้น หอมนัวยั่วๆ ดีว่ะ เบิ่งในหนังเต็มหม้อเนาะ พุ้นน่ะ ไปรอชมตอนกินค่ะบัดนี้
สวัสดีครับ มื้อนี้มาลองซิมฝีมือแม่บ้านครับ แกงผักขี้เหล็กครับมื้อนี้ ใส่หนังครับ ใส่หนังควายบ่
หนังงัว หนังควาย นัวบ่ ไหนมาแม่ดูซิ มาแม่ดู
นัว
มันเป็นแดงๆ ไหนลูก ไหนลูก เอามาคุณแม่สอนให้ เออ หายแล้ว โอ้ เก่งจัง
ลูกโดดได้ใส่บ่
ใส่ ใส่กำหนึ่งถุงนี่ว่าบ่เห็นหรอก
โอ้ย หายแล้วแสดงว่า
มันเขียวคือกันเด้กับแกงกับขี้เหล็กน่ะ หาดิ
เปื่อยแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บเนาะ แซ่บค่ะ มันต้องอุ่นดูๆ จั่งแซ่บ
นัวเว้ย
มันสิตก มันจะขมจังเลยเห็นไหม มื้ออื่นแซ่บเลย
มื้ออื่นจั่งสิ
แกงผักขี้เหล็กเป็นสิล่ะ
ต้มเป็ดครับ ต้มเป็ดปลาไหล เพราะว่าอันน้องนัด น้องฮัก ให้คนซื้อมาให้ น้องนัดจากสวีเดนครับผม น้องฮัก ก็เลยซื้อปลาไหลมาให้ ประมาณโลกว่าแหละ ใส่อันไว้ เมื่อยทั้งทีมงานบ่พร้อมครับ สงสัยเมื่อย
แม่ เอฟใส่ของพ่อได้
เออ ก็
เมื่อยดันดิน
แต่ว่ากล่องบ่ติดอะ บ่เป็นหยัง
ที่น้องนัดครับมื้อนี้
แม่ก็หาอยู่ มื้อนี้มันมีเด้ มันขมบ่ เอาใส่ไข่คือขม มันก็รุ่นเดียวกันหรือเปล่า ทำยังไงล่ะ แม่ไม่ทำยังไง พ่อไปขี่ทำไมให้แมงเข้าตา ไหนแม่ดูข้างไหน
แมลงแมลง
ข้างนี้เหรอ ข้างนี้เหรอ
นี่ครับ
แมงคิวเหรอ
เออ แมงคิวน่ะมันบิน
เดี๋ยวเอาน้ำ
ไปเติมน้ำมันรถ น้ำมันรถหมด
หนูไม่ไหวแล้วแม่ เมื่อกี้หนูเห็น
นี่ครับ
รถทัวร์
ใส่โดดเลยครับ
แล้วก็มี
นี่พี่น้อง
สวยไหม สวยมากเลย หนูอยากได้เหรอ
ใช่ อยากขึ้นไปอ่ะ
บอกเจ๊เจี๊ยบเหมาไปเที่ยวเลย
ไม่ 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 มันไม่ได้
ทำไม
มันต้องเอาไปโรงเรียน
เอาเหรอ ต้องโรงเรียนใช่ไหม
มันหักเกินไป อยู่ซื้อไก่
หลายวะผักเจี๊ยบ สามกำ สามปั้น หลายวะ
สามปั้น
หลายวะ
น้อยนึง
พ่อบอกว่าให้ใส่ชุดสวยใช่เหรอ
ฮะ
จ้า
เราได้สำเนียงป่ะเนี่ย
แม่อยากได้แค่ที่เป็นรูปกล่องข้างหลังเลยเนี่ย แล้วก็มีอันทานสะพาย
ครับครับพี่น้อง
นี่ยัง
อุ๊ยแม่แอนขอแล้วก็เป็นสีม่วง
อันนี้ก็ไปตักแบ่งลูกอีทครับ
เฮ้ย แม่ เราดูยังไม่
มาแล้วแม่ก็เช็ดให้แล้วไง ไปเล่นไหนมา
เล่นกับ
น้องก็มาแล้ว ก็มาอีกแล้ว
หนูไม่ไหว ปิดตาไว้ก่อน
นี่ไว้ปิดตาไว้ก่อน
พ่อบอกว่าถ้าปิดตาแล้วมันจะหายเอง
ได้
ก็สองคืน
สองคืนเลยเหรอ สองคืน สามคืน สี่คืน ห้าคืน หกคืน เจ็ดคืน
ใช่ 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 ใช่
โอ้ ผม เมื่อกินน้ำไว้ผมติ้วเลยล่ะ
แม่น เวลากินน้ำคือจังซี่บ่ ตัววิธีผสมหม้อไปจะกินน้ำ
หนูก็อยากไป อยาก
อย่าไปขยี้ลูก
ปิดตาเฉยๆ
เอาปิดไว้ ปิดตา
บอกว่าถ้าปิดเดี๋ยวมันก็หายเองไง
อ๋อ ลมมันก็จะไม่เข้า มันก็หาย
แม่ มันเสร็จจริง มันเสร็จได้ปะ
ฮะ
มันเสร็จ
ฮะ
มันเสร็จ
ไม่
ตัวนี้หน่อยโอ้ย15 บาทประหยัดได้ความแต่งรถ
โอ้เผ็ด
เดี๋ยวบอกให้ คุณแก้มไปบอก พูดไอ้มันหูจักเพราะว่ามันอยู่บ้าน หมกปะนกปะนกก็เอง
อย่างบ้านเฮาคือแม่งกินหลายบ้านที่ไหน หลอดไฟบ่แก่กว่านี้
ไม่กระถุง
ฮะ
เออบ่มี
ของคนบ่มีมาเองไงของเฮาคือมี
โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย กินมาเบิดได้อครับพี่น้อง
โอ้ยแล้วโอ้ยอีกหลับบ่อยๆน้ำตาเนี่ยน้ำในตามันจะล้างมันก็จะหาย หลับตาบ่อยๆให้มัน
เยื่อแก้วตา
นั่งลง
แต่ว่าจะให้คนนี้ดูแต่ว่าไม่อยากให้
เอา จะทำยังไงหลับตาเหรอหลับตาดูข้างเดียว
ใช่ข้างเดียว อือ อร่อย พี่โดนไหมอ่ะ พี่โดนไหม
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
พี่นั่ง
เนี่ย
มันไม่โดน
ก็
อืม
โดน
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพราะว่าผมมื้อนี้กินข้าวผู้เดียวครับเฮ็ดแม่บ้านเฮ็ดครับมื้อนี้ เอาไหมครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย